สวัสดีครับเพื่อนๆกับผม Winya พาเที่ยวคนเก่าคนเดิมนะครับ ก็คือ Winya ออกจากสนามบินนะครับ สนามบิน นานาชาติเมืองขอนแก่นออกมานะครับ ออกมาเลี่ยงถนนเลี่ยงเมืองออกมาเลยมาเขา วกเข้าร่วมกับถนนมิตรภาพตรงนี้ เลยหิวข้าวเห็นก๋วยเตี๋ยว แต่ไม่ได้ดูหรอกว่าเขามีข้าวมันไก่มีอะไรด้วยตรงนี้นะครับ ที่ติดถนนก่อนจะถึงหน้าดูโฮมนี่แหละนะครับ ตรงนี้เลยนะนี่หน้าดูโฮมนะ พอออกจากทางเลี่ยงเมืองมาฟึบ เดี๋ยวซ้ายขึ้นเข้ามาจะมุ่งหน้าไปเมืองอุดรนะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวตรงเนี้ย เขามีก๋วยเตี๋ยวมี อาหารตามสั่งหลายอย่างแต่ไม่เห็นนะครับ ไม่เป็นไรอร่อยอยู่เหมือนกันนะเตี๋ยวเรือนะ เดี๋ยว Winya จะพา FC ไปดูถนน ที่ออกจากเมืองขอนแก่นมุ่งหน้าไปเมืองอุดรเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างเนาะ ไปดูครับว่าถนนตรงนั้นที่เขาทำมันเสร็จยังเนาะไปดูกันครับผม ออกจากร้านก๋วยเตี๋ยวมานะเพื่อนๆนะ ออกจากร้านก๋วยเตี๋ยวมามุ่งหน้าไปทางเมืองอุดรธานีนั่นนะครับเนาะ ย่านนี้ก็มีอาหาร เยอะแยะของกินเยอะแยะเลยนะครับไปเลือกเอาจะนั่งร้านไหนก็ว่าไปนะครับนะ นี่ครับตรงผ่านหน้าดูโฮมนี่แหละ ที่จะมุ่งหน้าไปนู่นแหละนะครับเมืองอุดรธานี ว่าถนนช่วง ที่เขาทำใหม่นั้นเลนที่ออกไปจากขอนแก่นนี่เป็นยังไงบ้างไปดูกันเนาะ ไม่ได้ถ่าย FC ดูเลยว่าเป็นยังไงบ้าง ตรงสะพานลอยตรงเนี้ยผมว่านะ ถ้าเกิดถนนเขาขยายจริงๆอ่ะถนนสะพานลอยตรงนี้ไม่น่าใช้ไม่ได้แล้วล่ะ มันจุเกะกะถนนแล้วนะครับโอ้ อะไรว่าทำสวยจังเลยนะครับนะ นี่เลยนะครับ โอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรตรงนี้เยอะแยะเลย นะครับ พอมาถึงตรงนี้ก็ยังมีอยู่นะครับช่วงร่องกลางถนนยังเก็บงานอยู่นะครับ พอมาถึงตรงหน้าปั๊ม เชลเนี่ย นะครับตรง อะไรอะ ไดเนตี้กอล์ฟอะไรไดเนตี้อะไรเนี่ยนะครับ ก็เป็นถนนสองเลนเป็นถนนคู่ขนานแล้วนะครับเห็นไหม คู่ขนาน สายสุดนั่นก็โอเคแล้วนะเสร็จเรียบร้อย ร่องกลางถนนยังไม่เก็บงานท่านเองนะครับโอ้สะดวกสบายเลยครับตัวเนี้ย1 2 3 4เลนกลางที่วิ่งไปเนี่ย4เลนเลย เลนคู่ขนานอีก2เลนโอ้โหวิ่งกันกระฉูดนะครับเนี่ยด้านไทยพัสดุนะ ยาวอยู่ตรงนี้เลย ถนนเขาก็สวยแล้วนะครับถือว่าสวยแล้วนี่ เหลือแต่เก็บงานบางจุดเท่านั้นเองนะครับถึงงานบางจุดเท่านั้นเอง นะครับ เนี่ยดูสิครับเพื่อน นะ ก็คือถ้ามุ่งหน้าออกจากเมืองขอนแก่นออกไปอุดรนะสะดวกเลยครับถนนสะดวกเลยตอนเนี้ย แจ่มเลยนะครับ หน้าไทยพัสดุออกมาปั๊มแก๊สปั๊มปตทออกมาในสะดวกหมดแล้วนะครับเป็นถนน4เลน4เลน6เลนนู่นน่ะแล้วคู่ขนานอีก2เลน แม้4 5 6 6เลนนู่นน่ะนะครับนะ สะดวกสบายเลยนะครับเพื่อนๆแต่ก็เห็นว่าถนนดีๆอย่าใช้ความเร็วซะจะเต็มที่นะครับ ก็ค่อยๆไปค่อยๆมา เนี่ยต่างคนต่างเหยียบกันชิวเลย <laughs> เนี่ยดูแต่รถพ่วงเลยนะ เนี่ยไปชิว รถพ่วงนะ ถนนมันดีแล้วนะครับถนนดีแล้วเรียกว่าเรียบร้อยแล้วเพื่อนเลย นะครับ คู่ขนานก็เสร็จแล้วแต่ว่าเหลือแต่ร่องกลางถนนนะครับนะยังไม่เสร็จดียังเก็บงานอยู่เห็นไหม เอาอิฐบล็อกมาปูแน่ๆเลยนะเห็นไหม เอาอิฐมาปูนะ เป็นกระเบื้องอิฐนะปูนะ ริมถนนแต่ตรงกลางเนี่ยหญ้าขึ้นหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม ร่องกลาง ก็น่าจะใกล้จะสมบูรณ์แบบแล้วนะมันจะมีอีกช่วงหนึ่ง เนี่ยมีป้ายเห็นไหมลดความเร็วเนี่ย มันจะเป็นช่วงไหนแค่นั้นแหละพี่น้องเดี๋ยวไปดูกัน เห็นไหมเดี๋ยวนี้ ถนนสูงกว่าตลาดแล้วนะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม รถก็ระวังรถใหญ่มาจอดนะครับก็มัน ก็วิ่ง3เลนเลน4ก็จอดก็ได้นะครับเนี่ยนี่เห็นไหมเพื่อนๆพอมาจ้าเอตรงเนี้ย มันจะติดแล้วรถจะติดแล้วนะครับเห็นไหมเพื่อนๆ เนี่ยถึงอยากจะบอก FC ว่า ถ้าออกจากเมืองขอนแก่นออกมานะครับ เห็นถนนดีๆโล่งๆอัดมาเต็มที่นะครับไม่ได้นะครับ พอมันเป็นถนนเบี่ยงเข้ามาให้ใช้เลนเดียวแล้วนี่เห็นไหมเนี่ย คือช่วงนี้เป็นช่วงที่ทำสะพานอยู่นะครับ พี่น้อง นะก็ขอฝากถึง FC นิดนึง ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ คือท่านออกมาจากเมืองขอนแก่นมุ่งหน้าไป เมืองอุดรถนนมิตรภาพนะฮะช่วงเนี้ย นะครับช่วงวัดหลวงพ่อกล้วยเนี่ยฮะวัดธรรมอุทยานนั่นแหละนะครับหลวงพ่อกล้วยนั่นแหละนะครับตรงหน้านั้นเลย ให้ระวังนิดหนึ่งเลยครับให้ระวังจริงๆเลยเพราะเนี่ยถนนมันบีบเข้าเห็นไหม มันมา4เลน3เลน4เลนก็มาบีบเข้าเป็น ใช้เลนเดียว เนี่ยเห็นไหมฮะ แต่ก็2เลนวิ่งได้อยู่แต่รถเล็กอะรถใหญ่ไม่ได้เนี่ยนะครับนะ เพราะอุปกรณ์ก่อสร้างเขา เหล็กกองมือทึกอยู่เขายังไม่เสร็จดีนี่นะ รถที่มาซ้ายสุด ที่มาคู่ขนานมาเชื่อมอีกนี่ฮะ รถมันก็ต้องติดใช่ไหมฮะเพราะเขาเชื่อมเข้ามาเนี่ยเขาเชื่อมเข้ามาหาเราเนี่ยเห็นไหม พอเราวิ่งมา2เลนคือ2เลนแบบเบียดๆนะพี่น้อง2เลนเบียดๆพอมาถึงตรงเนี้ยที่ทำสะพานเนี่ย มันสะพานฝั่งโน้นเขาทำนะฝั่งโน้นนะครับเลนที่เข้าขอนแก่นนะเขาทำถูกไหมแต่เลนขาออกเนี่ยเขาเสร็จแล้วสะพานเนี่ยเสร็จหมดแล้วเนี่ยเสร็จหมดแล้วแต่รถมันต้องมาเบียดกันนะครับ รถต้องเบียดเข้ามาเบียดกันต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยเห็นไหมตรงนี้เสร็จหมดแล้วนู่นนะ ฝั่งโน้นก็เทพื้น เหลืออยู่บางช่วงนะครับนี่เห็นไหม ตรงนี้ก็เสร็จหมดแล้วนะครับขาออกจากเมืองขอนแก่นเนี่ยสะพานเสร็จหมดแล้วแต่ว่า ต้องบังคับให้รถวิ่งสวนทางกันอยู่เพราะว่าเลนนู้น เขาต้องวิ่งสวนทางมาเหมือนกันถูกไหมครับ เนี่ยตรงนี้นะครับผม หน้าวัดหลวงพ่อกล้วยนะครับ ตรงนั้นเลยนะครับ เนี่ย ก็สองเลนถ้ารถเล็กๆอย่างเรารถปิกอัพโอเคครับคู่ได้อย่างรถใหญ่อย่างที่เคยอยู่ข้างหน้าคันข้างหน้าน่ะ มันก็บีบกันอยู่ดีอะนะครับ ก็ต้องให้ทางกันดีๆนะเห็นไหม ใน Winya มานี่ก็รู้สึกว่ามันบีบแม้บีบเข้ามาอย่างรถเก๋ง เขาก็ บีบมาหาเราเยอะ ใช่ไหม เนี่ยอย่างเงี้ย จริงๆก็เขาก็เบียดเลนนู้นได้อยู่นะ นี่เห็นไหมฮะก็เกิดว่าเรา ต่างคนต่างไปเร็วๆก็เบียดกันได้นะอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเสียหายรถเราอะไรได้นะครับขอมาระวังนิดนึงระมัดระวังนะ เนี่ยรถมาจาก ทางเมืองอุดรนั่นนะเห็นไหมเขาสวนทางมาเขาสวนเลนเราเขาวิ่งเลนเดียวแต่เราวิ่งได้สองเลนอยู่ นะครับ พี่น้อง ก็ช่วยกันระวังเลยไหม รถที่มาจากเมืองอุดรเขามาบีบกันตรงนี้เห็นไหมฮะ เนี่ย เห็นไหมฮะเนี่ยติดตลอดเลยไหมพอรถมา 3-4 เลนถูกไหมก็มาเบียดเข้าตรงนี้เห็นไหมฮะเนี่ยติดเอียดเลยเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมฮะ ติดยาวเลยนะเนี่ยดูที่จะยาวถึงไหนนะครับ ฝากถึง FC นะครับขับรถออกจากเมืองขอนแก่นออกมาให้ระวังนะครับ โปรดระวังขับรถออกจากเมืองขอนแก่นมุ่งหน้าไปเมืองอุดรโปรดระวังนะครับเนี่ย รถมันมาเบียดกันรถมาจากเมืองอุดรเนี่ยที่จะมุ่งหน้าเข้าเมืองขอนแก่นเนี่ย มันก็ติดถนนมิตรภาพนะครับ นี่เห็นไหมเพื่อนๆติดยาวเลยนะเนี่ย เอาเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยติดยาวเลยเห็นไหม เลนฝั่งโน้นติดหมดเลยนะครับ เพื่อนดูนะครับติดยาวเลยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ติดยาวเลยเนี่ย ผมว่ากิโลกว่าแล้วนะที่ Winya วิ่งมาเนี่ย รถติดเนี่ยนะเห็นไหมฮะเนี่ย ติดยาวเลยคิดดูเพื่อน โอ้นะเข้าใจถ้าเพื่อนเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับ ทางที่จากอุดรออกมามุ่งหน้าไปเมืองขอนแก่นเนี่ย ช่วงทำสะพานรถติดมากเขาบอกว่ามันมีทางเลี่ยงอยู่นะครับเลี่ยงไปข้างในทางวัดหลวงพ่อกล้วยไปนู่นนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยรถค่อนข้างจะติดแล้วนะครับเห็นไหม เนี่ย 2 กิโลได้ยังเพื่อนๆเนี่ยดูดิเนี่ยเห็นไหม เนี่ยฮะรถยัง ชะลอ ช่วงนี้ยังไม่ติดละ นะเลยประมาณ2 กิโลได้นะครับที่รถติดมาเนี่ยฮะ แต่ก็ไปติดอยู่ดีเพราะว่า รถที่ติดอยู่เขาต้องชะลอถูกไหมชะลอคันที่เราวิ่งได้เร็วๆมันก็ ไปออกันอยู่ตรงนั้นแหละ นะครับ Winya เคยขอฝากถึง FC ว่าถ้า FC ใช้รถใช้ถนนมิตรภาพ ช่วงระหว่างเมืองขอนแก่น มุ่งหน้าไปเมืองอุดรนะครับ ให้ระมัดระวังอยู่ช่วงทำสะพานนะครับ ตรงบ้านสำราญหรือตรงหน้าวัดหลวงพ่อกล้วยตรงนั้นนะครับ รถติดนะครับติดจริงๆนะครับรถติดทั้งขาไปขากลับเลยนะ แต่ขาเข้าเมืองขอนแก่นจะติดมากกว่าอีกนะครับ ขอฝากถึง FC ทุกท่านนะครับก็ขอให้ระมัดระวังกัน นะครับ ก็ฝากถึง FC ทุกท่านนะที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ เขาว่านะครับโครงการถนน มอเตอร์เวย์ นะครับและถนนมอเตอร์เวย์จาก บางปะอินมาโคราช ถ้าเสร็จแล้วเขาบอกมีโครงการต่อจาก โคราชมาขอนแก่นอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็น่าสนใจนะถ้ามันมีโครงการดีๆอย่างนั้น Winya ก็จะเกาะติดให้ FC ดูเรื่อยๆนะครับ ก็ หลุดจากตรงที่สร้างสะพานออกมานะครับ ยังไม่มีก่อสร้างนะครับยังไม่มีขยายถนนยังไม่มีทำอะไรนะครับปกติอยู่ยังวิ่ง ใช้รถวิ่งอยู่2เลนอยู่นะครับ อนาคตไม่แน่อาจจะขยายเป็น4เลนหรือคู่ขนานก็ได้นะครับต่อไปเนาะ เราต้องคอยติดตามดูต่อไป ขอบอก FC ว่าขาออกจากขอนแก่น มุ่งหน้าไปเมืองอุดรไม่เท่าไหร่นะครับ ขามาจากเมืองอุดรมุ่งหน้าไปขอนแก่น ช่วงวัดหลวงปู่กล้วยหลวงพ่อกล้วยนั่นแหละครับติดนะครับรถจะติดเพราะรถใช้อยู่3เลน บางที เลนที่4นี่ก็คือวิ่ง คือพูดง่ายว่า แซงเขาก็ไปแซงซ้ายไปใช่ไหม เป็น4เลนเลยที่ไปหักเข้ามุมที่มันก็ติดกันใหญ่นะครับเนาะ นั่นแหละ Winya ก็อยากจะให้ FC ใช้รถใช้ถนนแบบระมัดระวังแบบ มีสตินิดหนึ่งนะครับเพราะไปเบียดกันแล้วทีนี้ก็รถก็จะติดเยอะเลยทีเดียวนะครับ รถก็จะติดกัน ที่เห็นโดๆอยู่นั่นคือ ประปาส่วนภูมิภาคนะครับ นู่นแหละต่อมาจากบ้านโคกสูงบ้าน เทศบาลโคกสูงนู่นแหละครับมาจากนู่นเลยนะครับ ประปาต่อวางท่อยาวมาตามถนนมานี่แหละมาเชื่อมตรงนี้อีกนะครับเนี่ย ครับ Winya พูดไปพูดมาก็นึกถึง FC นะครับ FC ที่คอมเมนต์เข้ามา หลายท่านมากนะครับอยากให้ไปเที่ยว อะไรสถานที่ต่างๆบางสถานที่ผม ไม่เคยได้ยินเลยนะครับ อะไรนะ ท่านบอกให้ไปเที่ยวดูถ่ายอะไรตรงไหนให้ดูเนาะจำไม่ได้นะครับ คือบางทีผมไม่รู้นะครับบางที ชื่อตรงที่ FC บอกมา มันไม่คุ้นบางทีผมก็ไม่คุ้นเลยต้องบอกที่แล้วก็ ตำบลอำเภอด้วยนะครับว่าจุดไหนเงี้ย อำเภออะไรตำบลอะไรเงี้ยนะครับ บางทีที่สถานที่เที่ยวเนี่ยบางทีมันอยู่ในจุดอำเภอต่างๆแต่ Winya ไม่รู้ได้นะครับว่าบางทีท่านบอกมาว่า ไปเที่ยวน้ำตกตรงนั้นแน่ไปเที่ยว สถานที่นี่แน่แต่ว่าไม่รู้ที่นะขอฝากถึง FC ทุกท่านนะครับที่แจ้งมาให้บอกว่าอยู่ตำบลอะไรอำเภออะไรให้ผมด้วยนะบางทีผม จะได้ ถามเขาถูกเนาะเวลาผมไปนะครับเนาะ ขอขอบคุณ FC มากๆเลยแหละครับ ที่ คอมเมนต์เข้ามาที่ให้ กำลังใจ Winya เนาะคุยกันมานะครับสนุกสนานกันไป นะครับ ก็ Winya ก็ไม่มีอะไรมากก็อยากให้ FC บอกว่าให้ไปเที่ยวตรงไหนอะไรตำบลอะไรอำเภออะไรเงี้ยนะครับเข้า จุดไหนของอำเภออย่างนี้นะครับเนาะ จะได้รู้ด้วยนะครับ Winya ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ นี่ Winya ก็ ไม่มีอะไรมากวันนี้อยากจะ คุยกับ FC แล้วก็พามาดูถนน ออกจากเมืองขอนแก่นมุ่งหน้าไปเมืองอุดรนั้น ก็ขอให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ยังไงอ่ะ ขอพูดตรงๆเลยว่า มันล่อแหลมในจุดที่จะเกิดอันตรายอ่ะนะครับ จุดนั้นมันน่ากลัวที่จะเกิดอันตรายหนึ่งสะพานกำลังทำอยู่เกิดรถวิ่งมาเร็วเบียดกัน ลงสะพานไปมันก็น่าดูนะครับน่ากลัวเหมือนกัน นะครับฝากถึง FC ทุกท่านนั่นแหละ นะครับ วันนี้ก็ Winya ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ ขอบคุณ FC ที่คอมเมนต์เข้ามาที่คุยกัน นะครับ อย่างที่ Winya บอกเด้อให้แจ้งให้ Winya ทราบแน่ว่า อยากจะให้ Winya ไปถ่ายคลิปอะไรมาให้ดูเนี่ยคือบอกสถานที่นิดนึงแล้วก็บอกตำบล อำเภอด้วยสิครับนะบางทีนะ Winya ไม่รู้จริงๆนะ คือบอกสถานที่เหมือน เขื่อนอุบลรัตน์เที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ที่ผมแน่ แต่ท่องเที่ยวที่เขื่อนอุบลรัตน์มันมีหลายที่ถูกไหมมันมีหลายที่ หลายจุดนะตัวเขื่อนก็เที่ยวได้อย่างเงี้ย บางแสนสองก็เที่ยวได้อย่างเงี้ย ร้านอาหารร้านกาแฟที่ไหนก็ คือเน้นนิดหนึ่งนะครับว่าอยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์อย่างเงี้ยสมมติว่า อยู่บ้านภูคำเบ้าเด้อหรือว่าบ้านโนนสวรรค์อย่างก็ว่าไปเนาะ ครับ คือจะได้ หาจุดเจอนะครับเนาะ ครับ ก็ อยากจะให้ FC เห็นบรรยากาศอย่างนี้นะครับขับรถออกมาจากเมืองขอนแก่นออกมาก็เห็นให้เห็นจุดที่มันจะล่อแหลมที่จะเกิดอุบัติเหตุ จุดเสี่ยงที่จะ เกิดอุบัติเหตุได้นะครับผมก็เลยถ่ายให้ FC ดู อย่าว่ากันนะครับไม่เห็นไปไหนเลยอยู่แต่เมืองขอนแก่น คือเอาไว้มีโอกาสนะครับมีโอกาสมีเวลาดีๆ คือเราไปเที่ยวเนี่ย เราต้องใช้ ทุนนะครับ ต้องค่าเดินทางเยอะนะครับค่าน้ำมันดีเนี่ยเมื่อก่อนโอ้ย Winya เติมน้ำมัน1,000เนี่ย แบกเกือบเต็มถังนั่นแหละนะต้องเขย่ารถนั่นแหละ เดี๋ยวนี้เติม1,100เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ ก็ถ้า FC ได้เติมก็คงจะรู้นะ น้ำตาจะไหลนะครับเพราะว่า ค่าใช้จ่ายสูงนะครับ Winya ก็ อยากจะไปให้ทุกที่แหละนะครับแต่ก็ต้องขอบคุณที่ให้กำลังใจ แต่ คือไปแต่ละที่เราต้องให้ได้คลิป ออกมา สวยๆงามๆให้ FC ดูนะครับนะ เพราะ Winya ก็อยากจะ ให้ FC เห็นบรรยากาศเห็นภาพสวยๆ ถ้า FC อยากให้ Winya ไปเที่ยวไหนก็บอกแจ้งมาแล้ว Winya ก็จะไปตามเก็บ ภาพบรรยากาศสวยๆงามๆมานะครับ ให้มันเห็น ชัดๆเห็นเป็นสวยๆงามๆเหมือนนะครับนะ ครับ Winya ก็ คิดถึง FC ทุกท่านถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายไม่ได้คุยไม่ได้ อันนั้นก็รู้สึกว่าขาดอะไรไปอย่างนะครับเนาะนะพี่น้อง ก็คือ Winya ไปเนี่ยอยากเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อยากให้ FC เห็นนำแม่ครับเนาะ Winya กับ พยายามเก็บภาพสิ่งเหล่านั้นสิ่งที่เห็น มาให้ FC เห็นด้วยนะครับ เอาไว้โอกาสดีๆ Winya จะไปเที่ยวโน่นนะครับ ไกลๆจากจังหวัดไกลๆอย่างเงี้ยนะครับ FC จะได้เห็นนะครับ ไกลๆด้วยนะครับ ตอนนี้ Winya ก็ขับรถออกจากเมืองขอนแก่นมาให้ FC ได้เห็นถนนตรงนั้นสะพานที่ทำสะพานและถนนเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะ วันนี้ก็ยาวเลยนะ <laughs> ยาวโลดนะครับถ่ายคลิปยาวๆมาเลยนะก็ได้เห็นบรรยากาศถนนหนทางนะครับ วันนี้วันเข้าพรรษานะครับเด้อวันที่ 13 กรกฎาคมนะครับ ปี 65 รู้สึกว่ารถมันเยอะนะครับ Winya ปรากฏว่าขับรถออกจากเมืองขอนแก่นออกมา รถเยอะผิดปกตินะครับเนี่ยไหมรถเยอะตามตูด Winya ก็อีกเพียบเลย เพราะน่าจะมีประชาชนเดินทางกลับมาเที่ยวบ้านนะครับเนี่ยขาลงขาเข้าเมืองขอนแก่นก็เยอะนะ อาจจะมาเที่ยวบ้านแล้วอาจจะเข้าไปซื้อของอะไรในเมืองขอนแก่นอย่างเงี้ยนะครับนะ Winya ก็เก็บบรรยากาศนะครับ ให้ FC เห็นฝนครึ้มๆเหมือนจะตกเห็นไหมเพื่อนนะ มืดๆตื้อๆไงนะ เย็นสบายครับช่วงนี้ถ้ามาแต่ระมัดระวังเรื่องขับรถนะใช้รถใช้ถนนเพราะว่าฝนมันตกถนนมันจะลื่นนะครับนะขอฝากเตือนในซีนิดนึงนะครับให้ระมัดระวังหน่อยนะครับ คือที่ Winya มาถ่ายคลิปถ่ายอะไรเงี้ยวัตถุประสงค์ก็คืออยากให้ FC เห็นสภาพถนนที่ท่านจะเดินทางไปนะครับ คือให้รู้ล่วงหน้าไปได้ติดตามคลิปคุณ Winya วันนั้นได้เห็นว่าถนนช่วงนั้นมันก่อสร้างมันทำมันขยายถนนเลยเงี้ยมันล่อแหลมที่จะเกิดอันตรายเงี้ยวัดคำหัวช้างนี่ก็มีประชาชนมานะครับเนี่ยว่าบางคนมาไหว้กราบไหว้ขอพรอยู่นะครับ เยอะมากเลยนะครับ ถ้าท่านมีโอกาสก็ลองมาดูนะครับ มาไหว้ขอพรดูหลวงพ่อโตหลวงปู่ทวดที่ใหญ่ที่สุดในโลกเขาว่านะ แต่ก็ต้องไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไงแล้วคอยติดตามเนาะแต่ถ้าเกิดว่าท่านตั้งท่านฐานนี้ขึ้นมาดีไม่อาจจะแวะไปเกาะติดสถานการณ์ได้นะครับ วิวตรงนี้ก็สวยนะครับ ที่ตรงนี้ Winya เคยมาเที่ยวอยู่ไร่ภูน้ำพองเนี่ยนะครับ จุดนี้นะฮะก็วิวสวยบรรยากาศดีอยู่นะ ถ้าช่วงหยุดหลายๆวัน FC ก็ลองมาติดตามดูนะครับ Winya ไม่มีอะไรมาก ก็ขอให้ FC ทุกคนมีความสุข เข้าพรรษานี้ก็ไปทำบุญนะครับ ไปขอพร พระเกจิดัง ๆ ไปไหว้พระที่ดัง ๆ นะครับ เพื่อจะชีวิตดีขึ้นนะครับผม ครับ ฝนก็เริ่มลงเม็ดอีกแล้วเพื่อนๆ <laughs> ฝนลงเม็ดอีกแล้วนะครับ อ่ะ ไม่มีอะไรมาก Winya กลับบ้านแล้วเนี่ย ไปเขื่อนอุบลรัตน์บ้าน Winya นี่แหละเนาะ ตรงไปอุดรหนองคายตรงไปโน่นนะ เขื่อนอุบลรัตน์บ้าน Winya เข้าซ้ายมือนี่เด้อนะครับ ฝนตกแล้วเด้อครับ คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ